สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย จันทร์ถึงศุกร์นะครับยังคงเป็นเจตนารมณ์เดิมครับส่งเสริมอาหารไทยให้สุดยอดในโลกครับ
แต่บ่ายนี้มีเรื่อง เรื่องที่อยากให้
อ่า
อาต๋อยคุยกับ
พูดเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตนิดนึงก่อนก่อน
ครับ
ครับผม
ที่จดหมายจะมาถึงเรื่องราวของมิจฉาชีพ และเกี่ยวข้องกับรายการครัวคุณต๋อยเยอะมาก
ครับ
ข้อที่หนึ่งท่านผู้ชมทั้งประเทศพร้อมทั้งร้านอาหารฟังไว้ด้วยนะครับหนึ่งครัวคุณต๋อยไม่มีการเรียกตังค์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีการไปเรียกตังค์ว่าเดี๋ยวจะได้มาออกรายการขอตังค์เท่านั้นเท่านี้มัดจำเท่านั้นเท่านี้ก่อนไม่มีเพราะ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีการรับตังค์ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สองรายการครัวคุณต๋อยไม่มีทำกฐินผ้าป่าสามัคคี
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลนั้นหรือว่าทำบุญที่นี่แล้วไปขอตังค์ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ไม่ทำนะครับไม่ทำด้วยและข้อที่สามนะครับไม่มีการว่าร้านนี้ออกไปแล้วร้านข้างๆยังไม่ได้ออกมีคนไปติดต่ออย่าออกไหมเดี๋ยวจะจัดการให้ออกครัวคุณต๋อยไม่มีถ้ามีคนพวกนี้ไปหาท่านไม่ว่าด้วยกรรมวิธีใดก็ตามเรียกตำรวจจับได้เลย
อยากออกไหม แจ้งตำรวจก่อนเลย
แจ้งตำรวจได้เลยครับเพราะว่านั่นเป็นเรื่องราว
ครับ
เพราะว่ามิจฉาชีพมิจฉาชีพ
ของการโกหกหลอกลวงมิจฉาชีพ
ครับ
มิจฉาชีพ
เพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพออกไปหลอกคนเป็น
เยอะเยอะ
เต็มเลย
จำนวนมาก
เอาเอาเป็นว่ายืนยันชัดๆเลยถ้าสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถติดต่อมาได้แต่ที่
อืม ที่บริษัท
ใช่ครับ
ที่บริษัทแต่ที่สำคัญที่สุดจงเชื่อไว้เลยว่าไม่มีเรื่องขบวนการเหล่านี้
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับ
แล้วก็งานตลาดนัดด้วยมีคนพูดอัน
ครับผม
อ๋อเอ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 อ
นี้ได้ยินมางานตลาดนัดงานร้านค้าจะมีครัวคุณต๋อยไปเปิดไม่มีถ้าจะมีก็เฉพาะที่เราพูดนานๆทีปีละหนมารีนนท์อะไรอย่างนี้เป็นไปได้
จะมี ไม่มี ที่นี่ เราจะบอกที่นี่ตรงอื่นไม่มีเชิญครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็ไม่มี
เฮ้ย
ผมกับเมีย ผมกับเมีย
ครับ
ชอบลองใจกันเสมอเสมอครับ
ครับ
อ๋อดีอยู่ด้วยกัน
ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะรักและห่วงใยเราแค่ไหน
ครับ
เราลองใจกันตั้งแต่สมัยหนุ่มยันแก่เลยครับ
ครับ
แต่ก็ยังไม่เข็ด
ครับ
ยังลองกันจนถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
ครับ
วันก่อนเมียลองใจผม
ครับ
ให้เพื่อนเขาโทรมา เพื่อนเมียบอกเออเมียแกอยู่ในกำมือฉัน
ครับ
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาเงินไปหนึ่งล้านบาท
ครับ
ไม่งั้นเมียแกตาย
อืม
ให้เพื่อนเมียโทรโกหกหัว
เออเออ
โอ
เออ
อ่า
เออ
้
ผมก็บอกว่าได้ขอเวลาสองสามวันได้ไหม
ครับ
หนึ่งชั่วโมงสองสามวันอะไรเรา
โจ เออ ไอ้โจบอกว่าทำไมวะ
ครับ
อยากอยู่สงบสงบเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้เอาไปสักสองสามวัน
แกเอาไปสองล้าน
เออ
เออ
และเอาเมียฉันไปเขมรเลย
เออ
ว้าย ข้ามประเทศแล้ว
เบิ้ลเบิ้ล
เออ ผมก็เลยลองใจเมียบ้าง
อืม
ครับ
ให้เพื่อนโทรมาเพื่อนผมก็บอกเฮ้ย ผัวแกเนี่ย
อยู่ในกำมือท่าน
อยู่ในกำมือฉันแล้วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาเงินมาหนึ่งล้าน
อืม
อืม
ไม่งั้นฉันจะฆ่ามันทิ้งซะ
ว้าย
อืม
เมียบอกว่านี่พวกแกต้องรักษาสัญญานะ
เออ
โจรบอกไม่ต้องห่วง เรารักษาทุกคำพูด
อืม
เรารักษาสัญญาอยู่แล้ว
ถ้าถ้าในหนึ่งถ้าในหนึ่งชั่วโมงฉันเอาไปให้หนึ่งล้าน
เออ
ต้องรักษาสัญญานะ
ลองรักษาสัญญา
เออแกก็ต้องเอาผัวฉันคืนมาอืม
อ่า
งั้นบอกมาว่าแกจะทิ้งศพไว้ที่ไหน
อ่า สรุป
เออ
มีไป
สรุปคือ
ตาย
ตรวจ
หนึ่งชั่วโมงเมียไม่ไปแต่บอกอย่างเดียวว่าจะเอาศพไว้ที่ไหนแค่นั้นเอง
อืม นะแต่ที่แน่ๆคือถามมาด้วยว่าพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยเฮฮากันในครอบครัว
ครับ
หิวหิว
แล้ว
อ่า
หิวหิวไประยอง
อ่า
กินอะไรที่ถือว่า
อ่า
ไม่ผิด
ไม่ผิด
อืม
ถ้าท่านไปจังหวัดระยองนะฮะท่านต้องไปร้านนี้มันเป็นอะไรที่โรแมนติกแปลกๆดีแล้วก็เท่ๆดีนะฮะ
เท่
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ไปร้านนี้ถ
ถือว่า
ือว่าผิด
ร้านส้มตำจำรุงจังหวัดระยอง ออกจากจังหวัดระยองใช้ทางหลวงหมายเลขสามเส้นสุขุมวิทนะครับมุ่งไปจังหวัดจันทบุรีพอสังเกตเห็นป้ายที่เขียนว่าอำเภอแกลงอีกแปดกิโลก็จะเห็นสะพานลอยจากนั้นให้ไปกลับรถพอผ่านวัดคงคาวนารามให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจำรุงวิ่งเข้าซอยไปประมาณห้ากิโลเมตรก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยชาวสวนสี่ร้านจะอยู่ในซอยด้านซ้ายมือ ไประยองไม่กินส้มตำทุเรียนที่ร้านส้มตำจำรุงถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วยี่สิบเจ็ดปีตั้งแต่รุ่นแม่คือคุณทำเนียบตอนนั้นเนี่ยคุณอีฟซึ่งเป็นลูกสาวอายุแค่สามขวบ สาเหตุที่เริ่มต้นขายส้มตำเกิดจากการที่มะละกอที่ปลูกไว้ขึ้นเต็มไปหมด เก็บไปขายก็ไม่มีใครซื้อก็เลยคิดเอามาทำส้มตำโดยเริ่มเข็นรถไปขายแถวสนามบอลแล้วก็ละแวกที่มีคนเยอะๆลูกค้าก็ติดใจในรสชาติก็เลยตามมาถึงที่บ้านจากนั้นก็เลยเปิดเป็นร้านขายส้มตำมาจนถึงปัจจุบัน ร้านนี้มีเมนูมากมายและทุกๆเมนูจะเน้นการใช้ผักและผลไม้และวัตถุดิบในท้องถิ่นเช่น ตำมะอึกปูแสม
อืม
ตำปลาย่างหัวปลี
อืม
ตำชมพู่ ตำสละ ตำลองกอง
เฮ้ย
ตำเจแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินส้มตำทุเรียนถือว่าผิด วิธีทำ เริ่มต้นจากการนำทุเรียนหมอนทองเลือกที่ดิบแก่ซอยเป็นชิ้นๆ เริ่มตำก็จะใส่พริกแห้งพริกขี้หนูลงไปตำให้แหลก จากนั้นก็ใส่น้ำปรุงรส ทำทำมาจากน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวและน้ำปลาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่กุ้งแห้งตามด้วยถั่วลิสงเนื้อทุเรียนแครอทถั่วฝักยาวและมะเขือเทศ จากนั้นตำเบาๆคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ตักใส่จานโรยด้วยทุเรียนทอดกรอบก็เป็นอันเสร็จ
อืม
เสิร์ฟพร้อมกับผักหลายชนิด แตงกวามะเขือลายหน่อไม้ผักกาดขาวอัญชันลูกเนียงกระชายอ่อน ใบครูผักชีฝรั่งยอดมะระลูกมะระขี้นกเคล็ดลับ ต้องเป็นทุเรียนหมอนทองที่ดิบแก่ปกติจะให้รสชาติที่หวานมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อนเด็ดขาด ทุกอย่างจะเป็นของพื้นบ้านไม่มีสารเคมีรับประกันได้ว่าอร่อยพร้อมสุขภาพดีแน่นอนส้มตำทุเรียนจานละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส้มตำอื่นๆห้าสิบบาทร้านส้มตำจำรุงจังหวัดระยองเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นวันนี้อยู่ตรงหน้าครบเลยครับ
นี่ มันมีวาไรตี้มากๆหลายหลายเลยอันนั้นปูใช่ไหมอันนั้นปู
ครบเลย อันนี้เป็นตำปูแสม
ครับ ปูแส
เอออันนี้
อันนี้หัวปีปลาย่าง
อ่าตาตาปูสแหมเขาเรียกลูกไอ้ลูกอะไรด้วยนะ
มะอึกมะอึก
มะมะ
มะอึกมะอึก
มะอึกมะอึก
มะหัว
และนี่ตำชมพู่
เออ
ตำสละตำ
สลัด
สละ
ลองกอง
กล้องแล้วก็ตำมะละกอปกติ
เออ และอันนี้
ปกติ อันนี้คือตำทุเรียน
ตำ
นี่ผมต้องลองก่อนเลยเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ชอบทานทุเรียนมาก
ทุเรียน นะ ครับ
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเลย
คือร้านนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเวลาไปเนี่ย
อือ
ครับ
คือถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงเวลา prime time คือช่วงเที่ยงอ่ะคนเยอะมากนะเพราะฉะนั้นไปแล้วใจเย็นหน่อย
อ
โอ้โหคืุณณวัฒน์อร่อยมาก
ม ครับ
มันมาก
คือ
ผมชอบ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 
รสของส้มตำเขาสุดยอดอยู่แล้ว
และ ใช่ใช่รสส้มตำก็ดีมาก
ครับเวลาเอามาใส่อะไรปั๊บเนี่ยเป็นผลไม้ท้องถิ่นมันก็จะ
ๆอืม
อืม
เรียกว่าได้บรรยากาศรู้เลยว่าอยู่ระยองแล้วนะ
รู้แบบว่าพูดเลยนะ
อืม
มันเป็นส้มตำแบบแปลกๆแบบเท่อะ
อืม อืม
อืม
เนี่ย
แต่รสส้มตำเขาเด็ด
เขา
รส
เขาจะเป็นทุเรียนแบบนี้ครับในพื้นที่
อืม
อืม
แล้วก็จะมีทุเรียนกรอบโรยข้างหน้าแล้วน้ำส้มตำเขาโอ้โห
อืม
อืม ต้องบอกท่านผู้ชมนะว่าบางคนอาจจะไปคิดเองว่าทุเรียนเดี๋ยวออกมากลิ่นมันจะฉุนหรือมันนิ่มไม่มีเลยนะ
ไม่เลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเพราะเอาทุเรียนดิบแหละแก่ดิบแก่ดิบ
ใช่ เอาแก่ดิบมา
แต่ข้อแน่ก็คือว่าผมเนี่ยยังไม่เจอทุเรียนกรอบเลย
นะฮะ
เพราะว่ามีบางคน
ช้อนออกไปรับประทาน
มันตักแต่กรอบๆกินหมดเลย นะฮะ
นี่ฮะทุเรียนกรอบแล้ว
เออ
อืม
นี่ไงนี่ไงนี่
ท่านผู้ชมอร่อยจริงๆนะครับผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเราไปกันสักสี่ห้าคนแล้วก็นั่งสั่งมาสักจานก็เท่สุดแล้ว
อืม อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืมได้ได้
ใช่ แล้วร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงไปนั่งกินกันแน่นๆเลยนะฮะ
อือหือ
อ่าซึ่งก็บอกคุณออสจะตามไปนะครับ
เดี๋ยวได้ลองลองสละหน่อย
อืม อืม
ทุเรียนสละ
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ
อือหือ
ขอปูตรงไหนมาอื่นหน่อย
อืม อือหืออร่อยอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชมเชื่อเหอะ แล้วเราไปทะเลนะตลกไม่รู้ไม่รู้มันส้มตำมันเข้ากับทะเลได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ครับ
อืม
เออ
แต่แต่ว่ามันมีทุกที่นะไปบาง
ครับ
และอร่อยด้วย
แสนไปพัทยาไปหัวหินไปอะไรก็มีส้มตำหมด
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าเราไปทะเลแล้วเราไม่กินส้มตำกลายเป็นเชยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ เหมือนบรรยากาศมันสอดคล้องกันเห็นทะเลลมพัดมีส้มตำเข้าปากสุดยอด
เออ เออ อืม ใช่เพราะจะทำให้เรารู้สึกถึงเพลงขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> ครับ เพลงอะไรครับ
ทะเลหัวใจของเรา อืม
อืม ใช้ได้ไหมฮะเรื่องบทเพลงใช้ได้ไหมฮะคุณโกะ
ฮะใช้ได้เลยครับผม
<laughs> อะไรใช้อะไรได้ฮะ
ไม่ใช่เรื่องเพลงปูครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลองปูสแหม
อ่ะลองดูลอง
ปูสแหม
อันนั้นมาอึกปูสแหม
อืม
แต่ตำทุเรียนเขามันจริงๆแบบ
ท่านผู้ชมเกิดเป็นชายไทยนะครับจำไว้เลยนะครับต้องกินมะอึกนะครับ
ครับ ทำไมครับ
ต้องกินครับจะได้หัวไม่ล้านครับ
มาอึกมาอึกมาอึก <laughs> ไม่ทันละ
เด็ดขาดและมีความสุข
ครับ
ไปไหนก็ตามถ้ารู้ว่าไปที่ไหนแล้วจะได้เที่ยวด้วยแล้วก็ไม่กินถือว่าผิดด้วยก็เป็นกำไรชีวิตสองต่อ
ทุเรียนกรอบน้อยจัง
รายการนี้ตั้งใจเอา
มันน้อยที่ไหนล่ะ
มาให้ท่านโดยเฉพาะเลยพักสักครู่เดียวครับ
กินจนหมดคนน้อย
ขนมหน้านวลครับ วิธีทานคือ
กัดเข้าไปก่อนนะครับ
ครับดูนะครับนี่เรื่องจริงครับ
ไม่ต้องเคี้ยวครับ
ไม่ต้องเคี้ยวครับ
อมไว้บนลาน
อืม
อืม
ทำให้ขนมหน้านวลนั้น
ละลาย
หายไปแล้ว
ท่านผู้ชมเห็นที่ผมทานตอนนี้ไม่มีอะไรในปากแล้ว มันละลายอย่างนั้นจริงๆครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับฮัลโหล YouTube ครับ
ฮัลโหล
เอา
ผม
YouTube
เยอะ
ขอสายใครฮัลโหล
ไม่ใช่ฮัลโหล YouTube ดิดู
ใจ
ติดตามเราได้
YouTube อยู่
ติดตามเราทาง
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
ติดตามทางไหนดี
บอล BornTvOfficial นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับผม
อ่า
ครับผม
ครับ
สับอะไรนั่นเดี๋ยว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 
ในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
ฮะ
ฝากติดตาม subscribe
รับสกาย
Subscribe
Subscribe
subscribe คือก็กดติด
BornTV Official ครับ
ทีวี
ก็กดติดตามคนไทย
อย่าลืมพลาด
ไม่ไม่
ต้องพูดภาษาไทยสิ
เอออย่าลืมพลาดนะครับอย่า
นี่เขาส่งแฟกซ์มาก
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ